ตอนนี้เราเริ่มอยู่ตัวหรือยัง
ตอนนี้เหรอครับเริ่มอยู่ตัวไหมก็มียังมีทำงานเขาเรียกว่าอะไรอยู่ตัวแล้วคืออะไรหมายถึงว่า
คือเหมือนแบบว่าเริ่มแบบรู้สึกคุ้นเคยกับวงการยัง
อ๋อเริ่มคุ้นเคยแล้วไหมผมจริงๆ ก็เริ่มชินมาสักพักแล้วครับหมายถึงว่าการทำงานที่ต้องแบบตื่นเช้าไปทำงานทำไม่เป็นเวลาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเริ่มชินมานานแล้วครับ
จริงๆเรายังมีปัญหาอะไรอีกไหมคะสำหรับการทำงานในวงการอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้มีปัญหาอะไรไหมก็น่าจะเป็นปัญหาการว่าพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแต่ว่าจริงๆไม่ใช่ปัญหาหรอกก็คือแบบถ้าเกิดแบ่งเวลาดีๆมันก็ยังมีเวลาเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับก็กำลังคิดอยู่ว่ามีปัญหาอะไรไหมก็อาจจะเป็น เรื่องของ ฝีมือในการแสดงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับที่อยากจะแบบพัฒนาตัวเองไปขึ้นเรื่อยขึ้นไปเรื่อยๆอย่างงี้ก็เวลาที่มีงานใหม่ๆมาเขาก็ยังมีแบบพวกเวิร์กช็อปพวกอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่ยังท้าทายอยู่ที่แบบรู้สึกว่าเออมันทำให้เราตัวเราพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ยังชอบอยู่
จริงๆเวลาผลงานเรา on ไปอย่างเงี้ยเรามีการเช็ค feedback ทุกครั้งมาปรับปรุงไหม
ก็ส่วนมากก็คือพอผลงานเรา on ไปใช่ไหมครับไอ้ feedback เนี่ยคือจะมีคนมาบอกเรื่อยๆอยู่แล้วแล้วก็ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็จะไปดูเองบ้างใน Twitter ใน IG อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ส่วนมากก็คือจะเป็นแบบ ดูผลงานตัวเองย้อนหลังว่าแบบเออเล่นเป็นยังไงบ้างผลงานออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
ส่วนมากก็ recheck ด้วยตัวเองมากกว่า
ใช่ recheck ตัวเองก็มีคนแบบว่ามาบอกด้วยว่าเอ้ยมันมีคนพูดอย่างนี้นะมีคนนู้นพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อย่างเริ่มงานอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราทำงานอะไรไปอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เราเครียดบ้างไหม
ทำงานเหรอเครียดไหมจริงๆมีเครียดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าบางงานอ่ะมันแบบมันยากแล้วมันแบบเหมือนแบบเป็นสมมติว่าเป็นซีนแบบดราม่าหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยนิวไม่ค่อยถนัดแล้วแบบมันเป็นอะไรที่แบบยากมากสำหรับนิวอย่างเงี้ยนิวก็คือเวลาที่จะเข้าฉากอะไรอย่างเงี้ยซีนนึงคือแบบมีความเครียดว่าแบบจะทำไม่ได้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ปกติคือแบบเหมือนมันปกติถ้าเกิดเป็นซีนปกติเราก็จะมีความตั้งใจระดับหนึ่งใช่ไหมแต่พอเป็นซีนแบบเนี้ยมันต้องแบบใส่พลังขึ้นเข้าไปอีกแล้ว วันไหนที่เจออะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นวันที่เครียดสำหรับเราอะไรเงี้ยนิวรู้สึกว่าอย่างนั้นนะครับอืม
ส่งกระทบถึงสุขภาพเราไหมคะนิว
ส่งกระทบอะ
ส่งผลกระทบ
ส่งผลกระทบไหมก็จริงๆเออ
เพราะอย่างบางคนเครียดมากจนแบบเอ้ยก็เริ่มมีแบบ
น่า จริงๆพอนิวทำได้พอทำผ่านไปแล้วใช่ไหมก็จะรู้สึก ปลดปล่อยแล้วก็ผ่อนคลายไปแล้วเราจะไม่เอากลับมาคิดแล้วว่าเออที่ทำไปมันดีไหมหรือว่าอะไรเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอะทำนะตอนนั้นอะมันแบบมันเต็มที่แล้วหรือว่าอะไรแล้วก็จะรู้สึกว่าโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยจะมีมาเสียดายทีหลังว่าเอ้ยน่าจะทำอย่างนี้ให้มันดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยมีแบบว่าแบบรู้สึกว่าตอนนั้นทำเต็มที่แล้วแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
อย่างแฟนคลับมีส่วนช่วยในการทำงานไหมคะ
แฟนคลับใช่ไหมคือส่วนเนี่ยครับอย่างมางานอย่างนี้ใช่ไหมคือแบบเราอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยเรารู้สึกเราเหนื่อยใช่ไหมแต่พอมองไปข้างล่างเนี่ยคืออย่างที่บอกคือเขาอะมารอกันตั้งแต่แบบนู่นตี 5หรือว่าอะไรอย่างงี้คือรู้สึกว่าแฟนคลับเนี่ยเขาเหนื่อยกว่ามากแล้วก็เขาแบบ support เราทุกทุกอย่างมาติดตามมานู่นมานี่มาช่วยเหลือเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้หวังอะไรจากเราเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเออมันเป็นแบบความรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆหมายถึงว่า ถึงอย่างเราเนี่ยเราทำงานใช่ไหมเราก็แบบ พอเหนื่อยเหนื่อยอย่างเงี้ยพอเจอเขาแบบส่งพลังอย่างงี้ให้มาก็แบบจะรู้สึกว่าเออมันก็แบบเออมันมีคนที่แบบรักเราอยู่นะมีคนแบบคอยให้กำลังใจเราอยู่ก็จะแบบหายเหนื่อยขึ้นมาจริงๆมัน ไอเหนื่อยกายมันยังไม่หายหรอกแต่ว่าไอพลังใจมันจะได้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชีวิตเวลาไม่ได้อยู่ในวงการกับอยู่ในวงการเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมคะ
ชีวิตเวลาไม่ได้อยู่วงการแบบรู้สึกว่า ถ้าเกิดไม่อยู่วงการรู้สึกว่าไม่น่าต่างเพราะว่านิวอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบไม่ได้ทำงานเป็นออฟแบบเป็น routine ที่แบบตื่นเวลานี้มาทำงานตอนนี้หรือว่าอะไรเงี้ยนิวไม่ชอบอะไรอย่างนั้นอยู่แล้วเวลา ถ้าเกิดไม่ทำงานในวงการก็คงแบบไปหาอย่างอื่นทำที่แบบเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับก็เลยรู้สึกว่าทำงานในวงการมันก็แบบเป็นอะไรที่แบบเราแบบหมายถึงว่าไลฟ์สไตล์มันเป็นอะไรที่เราชอบอยู่แล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
อย่างเรื่องความรักแล้วคะนิวพออยู่ในวงการเงี้ยมันยากไหม
อืม ยากไหมจริงๆมันก็ ไม่ได้ยากหรอกมันยากตรงที่ว่าเรื่องเวลาอะไรอย่างงี้มากกว่าครับเพราะว่า
หลายคนจะแบบเอ้ย
เอาจริงๆถ้าเกิดนิวรู้สึกว่าจริงๆมันไม่ต่างกันถ้าเกิดอาชีพอื่นถ้าเกิดเราทำงานเยอะมันก็เวลาน้อยมันก็เหมือนกันอยู่แล้วมันนิวมองว่ามันแบบมันเหมือนกันเพราะว่ามัน ในเงื่อนไขของเวลามากกว่าที่แบบถ้าเกิดเราทำงานเยอะมันก็ถูกไหมถ้าทำงานเยอะมันก็ไม่มีเวลาให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆการวางตัวมันก็เลยยากกว่า
อ๋อเรื่องวางตัวจริงจริงๆอ่ะ ถ้าวางตัวก็อยากจะวางแบบจริงๆเราเป็นตัวอย่างของสังคมหรือเป็นอะไรอย่างงี้ก็แบบอ่ะตรงนี้อาจจะแบบการวางตัวที่ยากหน่อยอะไรอย่างงี้ครับก็คือแบบถ้าเกิดไปทำแบบคนอื่นท้องหรือว่าอะไรอย่างงี้มันก็คือแบบก็คือแย่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
เรียกว่าสังคมจับตามองดีกว่า
ใช่จับตามองก็แบบเหมือนว่าเขาเรียกว่าจริงๆเกรงไม่รู้สึกว่าไม่ได้เกรงขนาดนั้นเพราะว่ารู้สึกว่านิวไม่ได้ไปทำอะไรผิดหรือว่าไปทำแบบสิ่งที่ไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แค่ใช้ชีวิตของเราไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับอาชีพอื่นแล้วก็ เราก็คง <laughs> ไม่มีความสบายใจว่าอ๋อฉันทำคนอื่นท้องได้ฉันไม่ได้เป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่ครับมันก็เราก็อยู่กันแบบปกติเป็นคนทั่วไปอย่างเงี้ยแหละครับ
แต่มันก็ไม่ใช่การผิดนะ แล้วอย่างตัวเราเองมุมมองความรักของเราเป็นแบบไหน
มุมมองความรักเหรอครับก็ มองว่าแบบการที่แบบอยู่มีความรักใช่ไหมก็เหมือนแบบอยากให้อยู่กันแบบสบายใจแล้วก็แบบไม่ต้องมาแบบกังวลว่าคนนู้นจะยังไงคนนี้จะยังไงเราอยากอยู่กันอย่างสบายใจก็คือเหมือนแบบ อยู่โดยที่แบบไม่ได้มีภาระอยู่ข้างหลังอ่ะเหมือนแบบเราอยู่ใช้ชีวิตประจำวันก็คือใช้ชีวิตของเราไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไม่ต้องรู้สึกว่าแบบโอ๊ยมีภาระที่จะต้องแบกรับอยู่อีกอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยรู้สึกว่าให้มันเบาตัวสบายตัวอะไรอย่างงี้มากกว่ามุมมองนิวคิดว่าเป็นอย่างนั้นครับ
แต่ถ้าเกิดที่ผ่านมาความรักมีเจอเรื่องแย่ๆบ้างไหมคะ
อะไรนะ ไม่ผ่านมาก็มีมันคนทุกคนมันมีเจอนู่นเจอนี่อยู่แล้วแหละแต่ว่าคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกอย่างมันมีทางออกเสมออะไรอย่างงี้ครับก็พยายามแก้ไปเรื่อยๆอย่างงี้ครับ